ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast ค่ะ วันนี้เรามาทำ podcast ในทุกวันศุกร์เสาร์เช่นเคยนะคะ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หัวข้อนี้ก็คือเจตจำนงเสรีหรือว่า free will นะคะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะเคยได้ยินในเรื่องราวของการนะคะที่มนุษย์นั้นมีสิทธิ์เลือกในโชคชะตาของตัวเอง มีสิทธิ์เลือกในการเปลี่ยนแปลงนะคะ การกระทำเปลี่ยนแปลงจิตใจเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในชีวิตของเรา จากการเปลี่ยนโลกภายในไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก จากการเปลี่ยนโชคชะตาด้วยกำมือของเรานะคะ ด้วยความพยายาม ด้วยความมานะอดทนของตัวเราเอง แน่นอนว่ามนุษย์นั้นอาจจะเรียกได้ว่ามีเจตจำนงเสรีหรือว่าการเลือกนะคะ ในเส้นทางของชีวิตหลังจากที่เรานั้นได้ลงมาเกิดบนโลกใบนี้แล้วและตรงนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นข้อถกเถียงกันอย่างมากมายนะคะสำหรับหลากหลายนะคะเอ่อในเรื่องของปรัชญาศาสนานะคะจริยธรรมสิ่งต่างๆ ทั้งหลายนะคะกำลังถกเถียงกันในเรื่องราวของเจตจำนงเสรีว่ามนุษย์นั้นมีอิสระในการเลือกอย่างแท้จริงหรือเปล่า และเรื่องของเจตจำนงเสรีนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเองหลายๆคนนะคะอาจจะมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วนั้นมนุษย์มีอิสระในการเลือกจริงๆหรือมันเป็นโชคชะตาและชะตากรรมที่กำหนดให้เราจะต้องเป็นจะต้องทำจะต้องเลือกสิ่งไหนนะคะก็จะลองมาดูในเรื่องราวของ free will ตรงนี้นะคะสำหรับในเรื่องราวของคำว่า free will หรือเจตจำนงเสรีก็อาจจะหมายถึงอิสระนะคะ ความสามารถระหว่างการเลือกการกระทำนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีใครหรือว่าอะไรนะคะ มาบังคับ มากำหนดการกระทำเจตจำนงของเรานะคะ เรามีอิสระเสรีแล้วก็ความสามารถในการตัดสินใจในการเลือกนะคะ เป็นความสุขของการมีอิสรภาพ การมีความคิดและการมีเจตจำนงเป็นของตัวเราเอง และสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการมีเจตจำนงเสรีก็คือการที่เราไม่มีตัวเลือกไม่มีอิสรภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่ถูกบังคับให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งการไม่มีอิสรภาพนี้มนุษย์ก็ให้ความหมายว่าการขาดอิสรภาพก็คือความทุกข์จากการถูกจำกัดนะคะ สิทธิเสรีภาพในชีวิตเพราะงั้นนะคะ ตรงนี้ก็เลยเกิดการถกเถียงกันอย่างมากนะคะว่าเจตจำนงเสรีหรือว่า free will นี้มันคืออะไรกันแน่นะคะ มันมีอยู่จริงไหม มนุษย์เราจะสามารถเลือกชีวิตของเราเองได้จริงหรือเปล่า และตรงนี้นะคะในทางปรัชญานักปรัชญาหลายคนก็เชื่อว่าการกระทำของมนุษย์ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เกิดจากเจตจำนงเสรี แต่เกิดจากผลกระทบนะคะของสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นสังคมการเลี้ยงดูการกระทำนะคะที่เหมือนกับเป็นการชักจูงจากสังคมรอบตัว ตัวอย่างเช่นการที่เราจะเลือกทำอะไรบางอย่างนะคะ แน่นอนว่ามันมีผลกระทบมาจากประสบการณ์ในอดีตของตัวเราเองนะ ที่เราได้สั่งสมนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้ การดูตัวอย่างของผู้คนที่ บอกเล่ากันมาถึงการที่เขาเคยประสบพบเจอถึงสถานการณ์นั้นนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีการพิสูจน์ในเรื่องของสารเคมีต่างๆในร่างกายที่ส่งผลต่ออารมณ์และก็ความรู้สึกและการเลือกตัดสินใจของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนะคะสารเคมีที่เรียกว่าโดพามีนหรือว่าสารแห่งความสุขของร่างกายนะคะ เราจะหลั่งขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราได้รับรู้ถึงอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสุขความสำเร็จ ร่างกายของเรานะคะจะหลั่งสารตัวนี้ออกมา อาจจะเป็นในช่วงเวลาที่เรานั้นได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกการเอ่อออกกำลังกายนะคะ การขยับกล้ามเนื้อ การที่เราวิ่งได้เร็วขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เราเข้าใกล้ถึงความรู้สึกถึงการเอาชนะ การประสบความสำเร็จโดพามีนก็จะหลั่งนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาที่ใช้สารเสพติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุหรี่ นิโคตินต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็มีผลกับโดพามีนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เราเกิดอาการงงๆว่าตกลงแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบเนี่ยมันเกิดจากการที่เรารู้ว่าตัวเราชอบ หรือมันเกิดจากการที่ร่างกายของเราหลั่งสารโดพามีน หรือมันเกิด จากการที่เรานะคะจดจำเรียนรู้บทเรียนว่าสังคมหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยมีความให้คุณค่ากับสิ่งไหนชื่นชอบสิ่งไหนนะคะ สรุปแล้วใครกันแน่นะคะที่เป็นคนชอบสิ่งเหล่านั้นหรือว่าเออตัดสินใจในการกระทำเหล่านั้น ตัวเราเองหรือว่าสังคมเป็นกรอบของเรา หรือว่าร่างกายของเราเป็นกรอบให้เราเอ่อเลือกทำตามในเรื่องของสารเคมีการกระตุ้นภายในนะคะ และในทางจิตวิทยานะคะก็อธิบายว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยล้วนถูกชักจูงด้วยเรื่องราวสองอย่างก็คือธรรมชาติและการเลี้ยงดู ซึ่งเราจะซึมซับนะคะผ่านพ่อแม่ผ่านสังคม ผ่านวัฒนธรรม ผ่านประเพณี ผ่านนะคะประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ ยีนนะคะที่เราได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ในทางพันธุกรรมในทาง ดี เอ็น เอ นั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวกำหนดนะคะให้เรานั้น เป็นคนที่เอ่อเรียกได้ว่านะคะ อาจจะเลือกปฏิบัติในรูปแบบที่เข้ากับกรอบสังคมที่เราเรียนรู้มา การที่คุณนั้นเอ่อเป็นคนที่รู้ว่าจะต้องแบบรักสะอาดนะคะ จะต้องเอ่อถูกสุขอนามัย จะไม่กินอาหารที่ตกพื้นแล้ว หรือแม้กระทั่งการมีกิริยาอาการนะคะ ที่สงบเรียบร้อย เยือกเย็นนะคะ ตามวัฒนธรรมที่คุณได้เรียนรู้และก็สั่งสม สิ่งเหล่านี้มันใช่สิ่งที่มนุษย์เลือกปฏิบัติด้วยเจตจำนงเสรีของเขา หรือว่ามันเกิดจากกรอบของวัฒนธรรมกันแน่นะคะ และก็มีปรัชญาที่ว่าด้วยเหตุวิสัยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ทุกอย่างนะคะ ในชีวิตมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้มีเจตจำนงเสรีอยู่จริง แต่ว่าเขาเชื่อว่านะ ทุกเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นจากเอ่อการชักจูงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หรือว่าอดีตของคุณนั่นแหละ และปรัชญาตรงนี้นะคะ สรุปได้ว่าเจตจำนงเสรีไม่มีจริง เพราะมนุษย์ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้โดยที่ไม่ผ่านในเรื่องของการชักจูงจากอดีต หรือแม้กระทั่งนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องราวจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ หรือ จากสิ่งที่เราเจอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานหรือว่าในปีก่อนปีถัดๆไป หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในวัยเด็กก็ตามนะคะ เพราะงั้นจึงเป็นสิ่งที่ยากที่ตัวเราเองนั้นจะสามารถตัดสินใจอะไรเองได้โดยที่เป็นอิสระเสรีด้วยตัวตนอย่างแท้จริงนะคะ อย่างเช่นเศรษฐกิจนะคะ เวลาที่มีปัญหาจากที่เราเคยใช้เงินนะคะ วันละร้อยก็อาจจะลดลงมาเหลือวันละห้าสิบโดยอัตโนมัติ เนื่องจากเรามีความกังวลหรือว่ามีการยึดโยงกับความกลัวในเรื่องราวของเศรษฐกิจสังคมรอบข้างก็เป็นไปได้นะ เพราะงั้นทฤษฎีนี้นะคะ ตราบใดก็ตาม ที่มนุษย์ไม่สามารถรับรู้ถึงแรงจูงใจทั้งหมดหรือปัจจัยภายนอกนะคะ ทุกอย่างที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่ควบคุมเราไม่ให้เรามีเจตจำนงเสรี สิ่งเหล่านี้ถ้าหากเรายังไม่สามารถรับรู้ได้ เราก็จะไม่สามารถมีเจตจำนงเสรีอย่างแท้จริง แต่ในด้านของจริยธรรมนะคะ แน่นอนว่าจริยธรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆ ถ้าหากมนุษย์นั้นไม่ได้เป็นผู้เลือกหรือว่าไม่ได้มีเจตจำนงเสรี งั้นใครกันล่ะที่ควรจะถูกลงโทษในเรื่องราวของการประพฤติผิด หรือเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ถูกกรอบจริยธรรม อะไรกันนะที่เราจะสามารถตัดสินใจได้ในสิ่งนี้นะคะ บางครั้งถ้าหากมนุษย์ไม่มีเจตจำนงเสรี งั้นแปลว่าเวลาที่มีใครสักคนที่ทำดี ก็แปลว่าเขาไม่ได้ทำดีด้วยการเลือกของตัวเขาเอง และใครสักคนที่ทำในสิ่งที่มันผิดหรือว่าเป็นการเบียดเบียนคนอื่น มันก็แปลว่าเขาไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะทำอย่างนั้น งั้นใครกันล่ะคะที่ควรจะถูกลงโทษหรือว่าควรจะถูกชื่นชม ยกย่องในเวลาที่เขาทำดีหรือว่าทำไม่ดีในกรอบของจริยธรรม แล้วถ้าหากไม่มีเจตจำนงเสรีแล้วแล้วก็มนุษย์ก็จะเป็นเหมือนหุ่นเชิดของโชคชะตาที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ งั้นใครกันนะที่จะเป็นคนสั่งให้เราทำผิดหรือว่าสั่งให้เราทำในสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ถูกหรืออะไรคือสิ่งที่ผิดกันแน่ แล้วใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังโชคชะตาของมนุษย์ ใครที่ควรจะได้รับการชื่นชมยินดีในการทำดี หรือว่าได้รับการกล่าวโทษในการทำผิด ถ้าหาก เจตจำนงเสรีนั้นไม่มีอยู่จริง นี่คงจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากแน่ๆนะคะ เพราะงั้นในทางหลักจริยธรรมแล้วแล้วก็นะ เออนักจริยธรรมทั้งหลายจึงฟันธงแล้วก็ลงความเห็นว่ามนุษย์นั้นมีเจตจำนงเสรีในการเลือกชะตาชีวิตและการกระทำดีหรือว่าการกระทำในสิ่งที่ไม่ตรงหรือว่าไม่สอดคล้องกับจริยธรรมนั่นเองนะคะ และก็ไม่ใช่แค่ทางปรัชญาจริยธรรมหรือว่าวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่มีการถกเถียงกันในเรื่องราวของเจตจำนงเสรีที่มนุษย์มีนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แม้แต่ในทางศาสนานะคะก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละศาสนานะคะในเรื่องของทางเลือกของมนุษย์เจตจำนงเสรีสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงไหมอยู่ภายใต้ของการกำหนดของพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่านะคะเป็นเรื่องราวที่มนุษย์มีอิสระในการเลือก ในแบบของตัวเขาเอง และก็ยังคงเป็นเหมือนกับความลับต่อไปนะคะว่าเจตจำนงเสรีของมนุษย์นั้นจะมีอยู่จริงหรือไม่กันแน่นะคะหรือว่าแท้ที่จริงแล้วเรานั้นกำลังใช้ชีวิตนะคะไปตามสิ่งเร้าต่างๆภายนอกหรือแม้กระทั่งโชคชะตาที่เป็นตัวกำหนด ให้คนคนหนึ่งนะคะต้องมีชีวิตในรูปแบบไหนแต่สำหรับในความคิดส่วนตัวของเรานะคะก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะ เราคิดว่าเจตจำนงเสรีนะคะเป็นเรื่องราวที่มันต้องมีอยู่จริงแหละเพราะว่าไม่งั้นนะคะการที่เราเอ่อมีในเรื่องของเวรกรรมหรือว่าการกำหนดนะคะชะตาที่เราเกิดมาเป็นแบบไหนนะคะแล้วสุดท้ายของปลายทางชีวิตของคุณอาจจะมีการพลิกผันที่มันแตกต่างจากโชคชะตาแบบเดิมๆหรือไม่นะคะจะมีอะไรมา เป็นสิ่งที่เป็นตัวตัดสินในการผูกภพผูกชาติ การเลือกครอบครัวในการลงมาใช้ชีวิตนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของการที่เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเอง แล้วถ้าเกิดเจตจำนงเสรีไม่มีอยู่จริง มนุษย์จะมีอยู่ไปเพื่ออะไรกันล่ะคะ พระเจ้าคงจะไม่ได้คิดว่าการสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อเป็นละครฉากหนึ่งที่เขียนบทเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเรียบร้อยแล้ว แล้วสุดท้ายอาจจะเป็นพล็อตเรื่องที่พระเจ้าจะต้องมานั่งคิดตลอดเวลาว่า แต่ละคนจะมีเรื่องราวในชีวิตแบบไหนกันแน่ นั่นก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับ ผู้ที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของมนุษย์น่าดูเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่แน่ๆนะคะ หลังจากคลิปนี้ไปอีกสองคลิปนะ ก็จะมีในเรื่องราวของโลกคู่ขนานนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราอธิบายเอาไว้เกี่ยวกับ การนะคะเลือกโชคชะตานะคะ การที่เราสามารถพยากรณ์ชีวิตในเรื่องราวของอดีต ปัจจุบันอนาคตกับคนคนหนึ่งได้ด้วยวิธีการไหนนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของคำตอบของเจตจำนงเสรี ว่าจริงๆแล้วมนุษย์มีสิทธิในการเลือกนะคะ เจตจำนงเสรีในการกระทำของตัวเองจริง หรือไม่จริง ยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้นะคะสำหรับคลิปถัดๆไปหลังจากนี้ด้วยนะ แล้วก็นะคะแน่นอนว่าในเรื่องราวของเจตจำนงเสรีนะคะ ในทางเอ่อ หลักต่างๆเนี่ยเขายังไม่ได้สรุปกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เพราะว่ามีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าขัดแย้งกันมากมายนะคะ แต่โดยความเชื่อส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเจตจำนงเสรีนั้นมีอยู่จริง และก็ที่สำคัญนะคะมันเป็นไปด้วยเอ่ออาจจะเรียกได้ว่า เมื่อเรานั้นมีสตินะคะ หรือว่าการตระหนักรู้ที่มากพอที่จะสามารถก้าวพ้นในเรื่องราวของอดีตหรือกรรมเก่าของเราได้แล้วนะคะ ชีวิตของเราจะมีอิสระเสรีในการเป็นผู้เลือก มีเจตจำนงเสรีของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง และก็ยังไงก็ตามนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมีคลิปจิตอิสระนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการนะคะ ที่คุณนั้นปล่อยวางจากอดีตนะคะ เพื่อที่จะมีอิสระในการเลือกมากยิ่งขึ้น ก็ฝากติดตามเอาไว้ในคลิปถัดไปนี้ด้วยละกันนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเจตจำนงเสรีในรูปแบบไหนแล้ว แล้วก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ